เราจะมาพา ผลงานนะครับ ผลงานคือบานสไลด์นะครับ บานสไลด์3บานซ้อนนะครับอ่ะเปิดเลยครับค่อยๆเปิดครับเลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมาเลย นี่บานสไลด์ครับ คือถ้าใครสนใจสั่งลายอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่ลายและขึ้นอยู่ที่เหล็กนะครับ ก็คือ ราคาตามหน้างานนะครับ การวัดแล้วก็เลื่อนกลับเลยนะครับ เราช่างออกแบบมืออาชีพนะครับ ออกแบบมืออาชีพชำนาญการในด้านเหล็กนะครับ เลื่อนไปเลย ของเราจะต้องมีการอบสีด้วยนะครับของเราไม่ใช่ทาสีนะครับ เราพ่นแล้วไปอบนะครับ คือบานเรา อบทุกบานนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นผลงานที่จะนำไปส่งนะครับ สนใจติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับ สามบานเลื่อนได้ทั้งซ้ายขวาครับ เลื่อนได้ทั้งซ้ายขวานะครับ บานสไลด์3บานนะครับ คือราคาขึ้นอยู่กับลายขึ้นอยู่กับแบบที่ออกนะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับผม อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
2 เมตร 50 2 เมตร 50
25 คูณ 25
2 เมตร 50 2 เมตร 35ประมาณนั้นแหละ
นะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นผลงานที่จะไปส่งที่พัทลุงนะครับ
บรรลุ
อ๋อบรรพุนะครับ นะครับ เป็นบานสไลด์3บานนะครับ ใครสนใจติดต่อ งานเหล็กได้เลยนะครับ เรามีช่างชำนาญการนะครับ ของเราไม่ใช้ทานะครับ เราใช้พ่นอบครับ อบทุกบานนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ทางข้อความได้เลยนะครับ
ความถี่ TFM
เลื่อนกลับดิเลื่อนกลับดิเลื่อนกลับ เลื่อนกลับ ให้ครบ3บานเลื่อนกลับ อันไหนเลื่อนกลับนะครับ เอา
มันติดจะไม่ได้นกแต่ ขอตัวดอกไปอย่างนั้น
เลื่อนไปเลย นะครับ อันนี้ถ่ายทำให้ดูนะครับ ก็คือนี่นะครับ บานสไลด์3บานซ้อนนะครับ สไลด์ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับผม โอเค สนใจทักมาได้เลยนะครับ ผลงานสุดยอด